เล่นอะไรกันแบบนี้แม่ไม่โอเคเลยนะ ตั้งแต่เบสแล้วนะ เบส แพรฟ้าเบลทุกคนเลย แม่ไม่ได้สอนให้มาพูดกับแม่แบบนี้คลิปแบบนี้ล้อเลียนกับพ่อกับแม่ไม่ได้ ถึงมันจะไม่ใช่คำพูดที่แรง แต่การที่เถียงพ่อแม่ มันก็บาปแม่รู้สึกน้อยใจนะ บอกตรงๆเลย ถ้าหนูเป็นแบบนี้กันแม่ไม่โอเคนะ แม่ไม่สบายใจ งั้นเดี๋ยวแม่ขอไปอยู่คอนโดสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูค่อยมาคุยกัน ให้แม่สบายใจกว่านี้ก่อน
แม่หนูแค่เห็นที่แม่คิดถึงหนูขอโทษ โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาว RAKHANG ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมเบลจาก RAKHANG Channel แล้วก็
แพ้
ฟ้า
มาค่ะ
เบสครับผม
เฮ้ยแต่เขาไม่ได้อยู่ช่อง RAKHANG เขาช่อง
อยู่ช่องว่า
The Best
ต้องอะไร
เออ
ช่อง The Best พี่แนะนำเป็นระฆังหมดเลยอะ
ขึ้น ตรงนี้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  ลำบากออนอีกแล้วคือคลิปวันนี้ผมบอกไว้เลยว่าตั้งแต่ที่แม่เนี่ยแกล้งเราสองคนเลยจะมาชวนเบสกับฟ้าเอาคืนแม่
แกล้งแม่เนี่ยนะ
ใช่
เอาอีกแล้ว
ใช่
บาปอีกแล้ว
ใช่อยากแบบแกล้งแม่แล้วแบบตื่นมาทีอ้าวอยู่ในนรก
ลากตัวมันไป
ตื่นมาทีมือเท่าใบลาน
ไปได้ปะ
ปากเท่ารูเข็ม ตื่นมาทีนู่น
ระฆังไม่เคย
ตัวสูงปี๊ดเป็นเป็ดหยอกหยอกหยอก
นะ ชวนน้องทบาปตลอด
<laughs> โอเควันนี้คือว่าวันนี้จะมาทำคลิปเอาคืนแม่
นะฮะ
ก็คือโดยการที่ตรงนี้จะมีฉลากให้จับฉลากอยู่ไหนโฉนดอยู่ไหนนี่
นี่
เฮ้ย
ในนี้จะมีคำแบบ
คำพูด
คำพูดหนึ่งอะที่ไม่ว่าแม่จะถามอะไรทั้งบ้านต้องบอกก่อนเพราะว่าตอนนี้แม่ไม่อยู่
คลิปที่แล้วเจอเรื่องของกูไป
คลิปที่แล้วแม่พูดกับเราว่าเรื่องของกูใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้มันคำมันจะซอฟๆแต่ไม่บอกเดี๋ยวให้คนดูลุ้นเอาว่ามันมีคำว่าอะไรบ้าง
แต่ละคนจะได้ไม่เหมือน
แต่ละคนจะได้เหมือนกันจำไว้อย่างหนึ่งกฎเกณฑ์คือถ้าแม่ถามอะไรพูดคำที่ตัวเองได้ทั้งวัน
เอ้ยไม่ใช่มีแค่เรานะพี่แจ็คด้วยนะ
มีแจ็คด้วยนะ
มีพี่แจ็คด้วยเหรอ
ใช่พี่แจ็คต้องจับด้วยคือแบบทั้งบ้านอะ
พูดตามนี้เลย อ่ะใครจับก่อนมา
ตื่นเต้นเหรอ
เบสเลยเบสก็ได้
อ่ะเบสก่อนมา
เบสแน่ๆ
แน่
เอ้าโหอะไรก็ไม่รู้
อ่ะจับอันนึง
อย่าเพิ่งเปิดนะ
อย่าเพิ่งเปิดนะ
เปิดพร้อมกัน
อ่ะเบสเอาไปไม่มีคำไม่แรงคำไม่แรงเพราะว่าไม่กล้าพูดแรงๆกับแม่กลัวบาปทุกคนกลัวตื่นมากลัวพูดปุ๊บปากไปรูเข็มแล้ว
นี่ฟังด้วยนะว่าไม่อยากบอกว่าไม่อยากพูดแรงนะเดี๋ยวดูคำที่เปิดออกมา
อ่ะแจ็ค แกเอาไป
ให้เรียกสอนด้วยว่างั้นนะ
แกจับไปก่อนเดี๋ยวพี่เปิดก่อนเบสมาโชว์ได้คำว่าอะไรเปิดเลยเปิดแล้วโชว์กล้องเลย
หนูว่าก็สวยดีนะแม่เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
พูดทั้งวันเลยเหรอ
พูดทั้งวันแม่ถามอะไรต้องพูดคำนี้ห้ามตอบ
สมมติแม่บอกว่าเบสไปไหนลูก
หนูว่าก็สวยดีนะแม่
อ่ะลองฟ้า
อะไรครับเนี่ย
แม่โอ้โห
โอ้
โอ้โห
อะไรเขาว่าอะไร
แม่ไม่ต้องพูด
โอ้โห ร้ายแรงมาก
อุ้ย
ของหนูซอฟเหมือนเบสแหละ
อะไรอ่ะ
ถามบอกว่าแม่หิวข้าวไหมคะเอ้ยนี่ใช่
ทั้งวัน ซอฟปะ
เฮ้ยหนูซอฟ
ตอบนะ
แต่อีกสองคำมันจะเป็นคำที่ค่อนข้างแปลกไม่รู้ว่าใครจะได้อ่ะโชว์เบลก่อน โหคำนี้แม่อย่ามาเซาซี โอ้โหเฮ้ยกูก็บ้าว่ะนี่แรงปะแรงปะอ้าวอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งแจ้งมาแกได้คำว่าโชว์กล้องโชว์กล้อง โชว์กล้องโชว์กล้อง
โดนไล่ออกแน่หนูบอกเลยหนูว่าพี่แจ๊คโดนไล่ออกแน่
โอ้โหแม่จะบ่นอะไรขนาดเนี้ย
ขนาดให้เลือกก่อนเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยแต่มันคือคำฮานะอย่างเช่นแบบแม่ไม่ได้ถามเลยอ้าวแจ๊คกินข้าวลูกแม่จะบ่นอะไรขนาดเนี่ยงงเลย อ่ะไม่รู้อ่ะวันนี้จะตั้งกล้องไว้ในบ้านถ้าวันนี้ใครได้คำอะไรก็พูดกับแม่ทั้งวันเวลาแม่ถามอะไรอะไรยังไงนะ
โอเค
โอเคปะ
ได้
โอเคไปทุกคนก่อนจะไปยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ RAKHANG แล้วก็ไปกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง The Best ด้วยละกันเอาให้ถึง1 ล้าน subscribe เร็วๆด้วย Let's go
หนูไปรับไอ้สองตัวตอนไหนเนี่ยลูก
แล้วแม่หิวข้าวไหมคะ
ฮะ
แม่หิวข้าวไหมคะ
กินแล้วลูก
แล้วแม่หิวข้าวไหมคะ
กินแล้วแม่กินแล้วไงลูก
แล้วแม่หิวข้าวไหมคะ
กินแล้วไงลูก
แม่หิวข้าวไหมคะ
ไม่รู้แพ้ไม่อยู่
ทำของไม่ไหว
จริงเหรอแม่ว่าไง
แม่กินแล้ว แล้วแม่หิวข้าวไหมคะ แม่กินแล้วลูก
ต่อไปของใครของเบคคำอะไร
หนูว่าก็สวยดีนะแม่
นี่แต่ว่า
แค่ซีก่อนมาละ
ก็เอาใครไม่รู้ดิ
แม่มีข้าวกินไหมพี่ถามเขาก่อนเลยก็ได้
เราเริ่ม
มีอะไรแม่ทำอะไรกินอะไรเงี้ยแม่อย่ามาพอแม่ตอบอย่ามาสุด เอาเบคก่อนได้เบคก่อน เบคก่อนแบบเราเบคต่อไปไป let's go
หาอะไรลูก
หนูว่ามันก็สวยดีนะแม่
อะไรสวยลูก หาอะไร
หนูว่ามันก็สวยดีนะแม่
นักเก็ตเนี่ยนะสวย เดี๋ยววันนี้แม่จะทอดอันนี้ให้กินนะลูกอร่อยนะเนี่ยเห็นไหมซื้อมาเนี่ยใครซื้อมา
หนูว่ามันก็สวยดีนะแม่
ทำผิดอะไร เธอบอกได้ไหม ทอดไก่เนี่ยยังไม่ได้ทอดเลยลูกสวยตรงไหนวะ
หนูว่ามันก็สวยดีนะแม่
ถ้าทอดไหมได้กินไหม
หนูว่ามันก็สวยดีนะแม่
เออฟ้าเจ้าเบสอ่ะเมื่อกี้แม่จะทอดไอ้นักเก็ตซื้อมาน่ะ เป็นไรของมันไม่รู้ ถามบอกว่าก็สวยดีนะแม่สวยดีนะแม่ไปหาอะไรของมันก็ไม่รู้พูดอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
แม่ไม่ต้องพูด
ฟ้า เบสมันเป็นไรปะลูก
แม่ไม่ต้องพูด
ฟ้า
แม่ไม่ต้องพูด
เป็นไรกันลูกทะเลาะกันหรือเปล่า
แม่ไม่ต้องพูดค่ะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เบสก็แปลกฟ้าก็แปลกแล้วเนี่ย มีอะไรก็พูดกับแม่เลยเป็นไรลูก
แม่ไม่ต้องพูด
ถ้าอยากจะร้องร้องไป ร้องเพื่อขับ
แล้วเจ้าเบสไปไหนเนี่ย แล้ววันนี้เบสอยู่ไหมลูก
แม่ไม่ต้องพูด
เขาจะไม่โกรธ
อะไรนะ
พี่ก็หนูพูดมันแรงมาก
หนูพูดว่าอะไรนะ
แม่ไม่ต้องพูดแต่แม่ก็พูดอยู่นั่นเนี่ย คุณก็น่าจะงงอ่ะแต่แบบเราเดินออกมาก่อน
แล้วถ้าของฟ้าแรงแล้วของพี่ล่ะแม่มาเซาซี ไอ้แจ็คว่าอะไร
จะบ่นแล้ว
ฉันบ่น เขาโกรธหรือเขางง
เขางงมากกว่า
ดูว่างงใช่ไหม
ไม่โกรธหรอ ตอบตามพี่แล้วทุกคนไปหมดแล้ว
เธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันเธอคุกเข่า สั่นไหวเธอ
ไม่ไปรับไปสองตัวลูก
แม่เพิ่งเซาซีกับเบลครับ
ไอ้ลูกในละคุณ
อย่าที่เธอนักเลงเธอที่ปวดเธอแล้ว
เซาซี แม่บอกให้ไปรับหมาไงลูก
แม่เพิ่งเซาซีกับหนูครับ เจียตายเหรอ
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้ลูกไปเซาซีที่ไหนให้ไปรับหมานะเนี่ยไปรับหมา
แม่เพิ่งเซาซีกับหนูครับ
พบอสูรอยู่ตรงนี้ เปรตอสุรกาย
ไม่ได้เซาซีนะเนี่ย ให้ไปรับไอ้สองตัวไงลูกป่านนี้เขาอาบน้ำเสร็จแล้วไป
แม่เพิ่งเซาซีกับเบลครับ
เอ็งเอาอะไรมาพูดฮะ
ให้ไปรับหมายังหาว่าเซาซีอีก
แม่เพิ่งเซาซีกับเบลครับ
แล้วเบลทำอะไรไม่เห็นทำอะไรเลยแม่เซาซีที่ไหนล่ะ
แม่เพิ่งเซาซีกับเบลครับ
พูดแปลกๆปกติไม่พูดแบบนี้นะ
คือพี่เริ่มใหญ่แล้วพี่รู้สึกตัวสูงขึ้นมากเลยจากคอนเทนต์เนี้ย
ตัวสูงได้บุญมั้ง
เป็ดแล้วดิมือโตเต็มเป็นใบลานแล้วเนี่ย แกออกกำลังกายอยู่ก็หยุดเลย มันยังไงมันเนี่ย พี่เดินน้องเดียวเอ้ยชิวๆเองอยู่นะ เขาก็ถามว่าเมื่อไหร่จะไปรับหมาจะไปรับกี่ทุ่มไม่อยากไปเซาซีเบลครับมา ไม่กล้าพูดแบบแม่อย่ามาเซาซีได้ป่ะอะไรไม่กล้า กลัว
ดูของพี่แจ็คก่อน
ไม่ถามไปนี้เลย
ไม่รู้อะ
แจ็คหนักกว่านี้นะ
ไม่รู้อะถ้าต้องพูดอะมันเป็น challenge อะเอาให้สุดอะ ถ้าเขาไม่ถามกันแล้วไปไง
แล้วถ้าเขาถามล่ะ
อ้าวแกเขาพูดคำนี้จนกว่าจะพ้นวันนี้
เขาถามพี่ต้องพูดนะ
อ่ะแจ็คพวกนั้นไปไหนกันหมดเนี่ยไปเรียกพวกนั้นให้แม่หน่อยดิแม่ว่าวันนี้แปลกๆกันทุกคนเลยเนี่ยแม่สงสัยมากเลยไปเรียกมาให้แม่หน่อยปะแม่จะคุยด้วย อยู่ในสตูไหม
แม่จะบ่นอะไรนักหนาครับ
อะแจ็คพูดอะไรนะลูก
แม่จะบ่นอะไรนักหนาครับ
แจ็คพูดกับแม่แบบนี้เลยเหรอ แจ็คไม่เคยพูดกับแม่แบบนี้นะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรเขาให้แกล้งแม่ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแสบสุดๆเลยนะลูกฉันงั้นเอางี้กล้องอยู่ไหนแจ็ครู้เรื่องดีทั้งหมดไปเอากล้องมาเดี๋ยวแม่จะจัดการเอาคืนในพวกนี้อย่าบอกนะห้ามบอกเป็นความลับเลยไปตั้งกล้องให้แม่เลยเดี๋ยวแม่เอาคืนให้หนักพวกนี้ไปดูแสบกันนะ
เฮ้ยพี่ แม่โกรธจริงเป็นเมื่อกี้เห็น ไปแพ็คกระเป๋าเลยไปไหนไม่รู้ ใช่
ว้า
เอาจริง
ใช่
ใช่ จริง เขาจริงจังมากเลยนะ
แม่ ไปไหน ทำคอนเทนต์กันเนี่ยแม่กล้องอ่ะไม่มีอะไร
เล่นอะไรกันแบบนี้แม่ไม่โอเคเลยนะตั้งแต่เบสแล้วนะเบสแพรฟ้าเบลทุกคนเลยแม่ไม่ได้สอนให้มาพูดกับแม่แบบนี้ทุกวันทำไมพูดจาดีวันนี้ทำไมแบบยอกย้อนมันไม่ถูกต้องนะลูกพูดกับแม่อย่างนี้มันไม่ดีนะทีหลังไม่เอานะแบบนี้นะถ้าทำแบบนี้อีกนะหนูอยู่กันไปเลย
หยอกหนูทำแค่คลิปเฉย
คลิปแบบนี้ล้อเลียนกับพ่อกับแม่ไม่ได้ถึงมันจะไม่ใช่คำพูดที่แรงแต่การที่เถียงพ่อแม่มันก็บาปถึงมันจะเป็นคำพูดที่ทุกครั้งเวลาแม่บอกอะไรหนูก็จะครับ ถ้าหนูจะไม่เถียงหนูก็คือไม่เถียงเลยหนูจะมีแต่คำแบบรู้ว่าแม่พูดอะไรหนูก็จะโอเคในเรื่องที่แม่เตือนทุกๆเรื่องแม่รู้สึกน้อยใจนะบอกตรงๆเลยถ้าหนูเป็นแบบนี้กันแม่ไม่โอเคนะแม่ไม่สบายใจงั้นเดี๋ยวแม่ขอไปอยู่คอนโดสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูค่อยมาคุยกันให้แม่สบายใจกว่านี้ก่อน
แม่แค่เห็นที่แม่มีหนูขอโทษ แม่
แม่
แม่ขอโทษ
แม่เราขอโทษ
ที่หลังอย่าทำแบบนี้กันอีกนะรู้ไหม
ไม่ทำแล้วครับ
ทุกคนเลยงั้นแม่ไม่ไปแล้วแม่ไม่มีรถ รถไม่มีสักคน ไม่มีรถสักคันจะไปยังไง
แกล้งงอนหนูเหรอ
ถามแจ็คดูสิ
คืออะไรอ่ะแล้วก็เป่าให้เบาอย่างไรแม่ไป
หรือว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวก่อนไม่ แม่เมื่อกี้แม่บอกจริงป่ะ
สรุปไม่ได้โกรธ
ก็ใครทำใครก่อนล่ะ
โอ้คำนี้
ใครทำใครก่อนใครทำใครก่อน
เขาเป็นเน็ตไอดอลกลาง
อย่าให้เปิดช่องเองมั่งนะ
แม่ มีมันจะมียัง
มีแล้ว
นี่ชื่อช่องว่า
เขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยว แม่นึกไม่ออกคือแม่จำชื่อช่องไม่ได้ครับชื่อช่องแม่แต่แม่จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ไม่เข้าใจ ยาวเลย แม่เคลียร์คนดูก่อนสรุปเมื่อกี้แม่ไม่ได้โกรธใช่ไหม
ฮะ
เมื่อกี้ถามแจ็คคืออะไรไม่เข้าใจ ฮะ
เป็นแผนซ้อนแผน
แม่รู้ได้ไง
อ้าวผม
แล้วทำไมไม่เอาคืนได้อะ
แม่ก็เล่นเอาแจ็คอะไรแจ็คอะไรนะอันนี้มีฉายายัง
แจ้งว่าแจ็คหลุดแจ็ค
กำลังจะบอกแจ็คหลุด
ใช่ไหม
ช่องแจ็คหลุด
อ๋อช่องแจ็คหลุด Channel เหรอเนี่ยแจ็คหลุดเหรอ
แจ็คหลุด Channel
อันนี้คือแผนใครเนี่ยอันเนี้ย
แม่เขาให้ไปแก้แค้น
ว่าแล้ว
เป็นไงล่ะเล่นกันมากๆเดี๋ยวเจอช่องแม่ผัว Channel เข้าไปนะแม่ผัว Channel เป็นไงล่ะ
แม่บัวใช่ไหม
บอกก่อนทุกคนอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับความเป็นจริงแล้วก็จริงๆก็ไม่สมควรที่จะพูดกับพ่อกับแม่ด้วยคำพูดที่มันไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่หรือคำพูดพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องๆหนูก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพื่อความสนุกพอแล้วก็บางอย่างไม่ควรเลียนแบบก็ไม่ต้องเอาไปทำตามนะครับตามนั้นโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ RAKHANG แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง The Best
ช่องแม่ช่องอะไร
ช่อง
แม่ผัว Channel
แล้วก็อีกช่องนึงช่อง
แจ็คหลุด Channel
แจ็คหนองแจ็คหนอง
เฮ้ยแจ็คหนองอะไรอ่ะ
เฮ้ยหนองอะไรวะ
หนองปิง
ยังไม่จบทุกคนทำความเคารพ
ทุกคนอย่าเพิ่งขอขมาแม่ก่อนนะขอรถแม่ก่อนขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
เจอกันคลิปหน้าทุกคนไป
ร้อนหัวแล้วอะ